คุณผู้ชมคะมีเรื่องดีๆมาบอกกันนะคะทางด้านฝ่ายกิจการนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดทำเข็มวันอานันทมหิดลมาอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกเนื่องในวันอานันทมหิดลวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่แปดผู้พระราชทานกำเนิดแพทย์จุฬาค่ะ โดยปีนี้นะคะดำเนินการภายใต้แนวคิด Air We Share Lungs We Care ห่วงใยทุกลมหายใจจัดทำขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกิจกรรมจิตอาสาสโมสรนิสิตและภาควิชาอายุรศาสตร์สาขาวิชาโรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโครงการ Happy Home Respiratory Care โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง สี่ หรือว่าเลือกซื้อของที่ระลึกนะคะทั้งเข็มเดี่ยวบนโปสการ์ดพระบรมสาธิสลักษณ์หรือเข็มเดี่ยวในกล่องกำมะหยี่สีเหลืองก็สวยงามมากค่ะหรือว่าเป็นเสื้อยืดสองสีมีสีขาวและสีเหลืองเหมือนที่เราใส่อยู่หน้าจอนี้คุณผู้ชมแล้วก็ลายบนเสื้อยืดเนี่ยออกแบบโดยแบรนด์ Closet นะคะใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเลยค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage อนันเดย์หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สี่ ห้า สอง ถึง สาม ค่ะ
บริจาค สามร้อยห้าสิบ บาท ได้เสื้อสวยๆที่เราใส่อยู่แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ